ครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าอนาคตนะครับอีกสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกันเรื่องราวของกล้องเจมส์เว็บ ไปสำรวจแล้วก็พบว่ามี บนดวงจันทร์ยูโรปาเนี่ยมี CO2 อยู่นะครับซึ่งจะเอื้อต่อการมีสิ่งมีชีวิตด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีที่มาที่ไปตรงนี้อย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณมติพล ตั้งมติธรรมนักวิชาการดาราศาสตร์สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติในช่วงเล่าอนาคตนะครับส่วนคำถามวันนี้ครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบ box set ไดอารี่จากธนาคารออมสินจำนวน1รางวัลนะครับเพียงแค่คุณผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบกลับมาในรูปแบบของ SMS นะครับหรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้ ทาง SMS พิมพ์คำตอบและส่งกลับมาที่หมายเลข 4221075 4221075 ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้1ท่าน1รางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับ ทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับรวมทั้งผู้ที่ส่งข้อความผ่านทาง SMS เดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีช่องทางละ1ท่านนะครับเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีและนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังได้หนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอเชิญชวนออมเงินกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ10เดือนซึ่งจะได้รับดอกเบี้ยในอัตรา ร้อยละ 1.80 ต่อปีนะครับส่วนการเปิดบัญชีต้องเปิดขั้นต่ำจำนวน 10,000 บาทแล้วก็ฝากเพิ่มครั้งละ 1,000 บาทขึ้นไปนะครับเปิดรับฝากไปจนถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2566 นี้นะครับทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับขอเชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 10 เดือนนะครับซึ่งจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.80 ต่อปี โดยการเปิดบัญชีต้องเปิดขั้นต่ำจำนวน 10,000 บาทนะครับแล้วก็ฝากเพิ่ม ครั้งละไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทนะครับหมดเขตรับฝากวันที่ 30 ธันวาคม 2566 นี้นี่เป็นข้อมูล ส่วนคำถามครับ ถามคุณผู้ฟังว่า เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 10 เดือนซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.80 ต่อปี ส่วนการเปิดบัญชีต้องเปิดขั้นต่ำจำนวน 1,000 บาทและถ้าต้องการจะฝากเพิ่มต้องฝากเพิ่มครั้งละเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับมาถึงช่วง ข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันนะครับธนาคารออมสินได้ขานรับนโยบายของรัฐบาลที่มอบหมายให้ทุกภาคส่วนเร่งช่วยเหลือ หนี้ภาคประชาชนนะครับโดยธนาคารได้ออกมาตรการในการให้ความช่วยเหลือกับลูกค้าของธนาคารที่ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจต่อเนื่องมาจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับแล้วต้องประสบกับปัญหาเรื่องการผ่อนชำระก็ตามหรือว่าบางส่วนอาจจะเป็นลูกค้าที่ติด NPL อยู่ก็ตามนะครับโดยธนาคารจะ เปิดให้ลูกค้าสามารถเข้าร่วมในมาตรการดังกล่าวซึ่งจะต้องเป็นลูกค้าสินเชื่อรายย่อยของธนาคารออมสินโดยจะมีมาตรการคือการพักชำระเงินต้นหรือไม่ก็มีทางเลือกคือให้จ่ายดอกเบี้ยตั้งแต่25%ถึง100%แล้วแต่กรณีขึ้นอยู่กับสถานะของลูกค้าแต่ละรายนะครับซึ่งหากว่าสามารถ ชำระคืนได้ตามเงื่อนไขของมาตรการดังกล่าวธนาคารจะยกเว้นดอกเบี้ยค้างชำระก่อนที่จะเข้ามาตรการนี้ให้รวมถึงลูกค้าที่มีสถานะ NPL อยู่ก่อนวันที่30ธันวาคมธนาคารก็จะยังไม่มีการดำเนินการตามกฎหมายนะครับ โดยการชำระคืนนั้นถ้าชำระคืนมีระยะเวลาในการชำระคืนนาน10ปีด้วยกันแล้วก็จะคิดอัตราดอกเบี้ยพิเศษตามเงื่อนไขของธนาคารนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจต้องการประสงค์ มีความประสงค์ที่จะเข้าร่วมมาตรการดังกล่าวเนี่ยโปรดติดต่อที่ธนาคารออมสินสาขาเจ้าของบัญชีนะครับหรือว่าสาขาที่สะดวกก็ได้หมดเขตวันที่30ธันวาคมนี้นะครับหรือจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 และทางเว็บไซต์ www.gsb.or.th นะครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพ.กระทรวงคมนาคมนะครับขอยกเว้นการจัดเก็บค่าผ่านทางพิเศษของทางพิเศษรวม3สายทางด้วยกันประกอบไปด้วยทางพิเศษเฉลิมมหานครหรือว่าทางด่วนขั้นที่1ทางพิเศษศรีรัตน์หรือว่าทางด่วนขั้นที่2แล้วก็ทางพิเศษอุดรรัตยา จำนวน10ด่านนะครับในวันจันทร์ที่23ตุลาคมนี้เนื่องจากเป็นวันปิยมหาราชโดยจะเริ่มตั้งแต่เวลา 0:01 น.จนถึงเวลา 24 น.นะครับเนื่องจากเป็นวันหยุดราชการประจำปีตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ธนาคารออมสินได้ออกแคมเปญพิเศษกับสลากออมสิน2ปีซึ่งมีให้เลือกออมทั้งแบบที่เป็นใบสลากแล้วก็แบบสลากดิจิตอลนะครับออมสบายลุ้นสนุกโดยมีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลมูลค่ารวมทั้งสิ้น80ล้านบาทแบ่งเป็นรางวัลที่1มูลค่า30ล้านบาทแล้วก็รางวัลพิเศษมูลค่า50ล้านบาทนะครับซึ่งถ้าหากว่าฝากจนครบกำหนด2ปีเนี่ยยังจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราหน่วยละ1บาท20สตางค์หรือว่า 1.20 บาทนะครับสำหรับผู้ฝากที่เป็นบุคคลธรรมดาเมื่อได้รับเงินรางวัลแล้วก็ดอกเบี้ยแล้วเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับหมดเขตออมวันที่30พฤศจิกายนนี้หรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้ในภายหลังนะครับสนใจก็สามารถออมผ่านธนาคารออมสินได้ทุกสาขาหรือว่าจะออมผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ก็ได้เช่นกันนะครับ ศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์สรณะบุญใบชัยพฤกษ์ประธานกสทช.ได้รับรางวัลบุคคลคุณภาพแห่งปี 2023 ด้านเทคโนโลยี จากมูลนิธิสภาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือมสวท.โดยพิธีประกาศเกียรติคุณและมอบโล่เกียรติยศในครั้งนี้จะจัดขึ้นในวันที่ 19 ตุลาคมนี้นะครับซึ่งได้รับเกียรติจากพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีเป็นประธานที่ศูนย์ประชุมวายุภักษ์โรงแรมเซ็นทราบายเซ็นทราศูนย์ราชการและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์นะครับสำหรับรางวัลบุคคลคุณภาพแห่งปี 2023 หรือว่า Quality Person of the Year 2023 นั้นนะครับทางมูลนิธิมสวท เพื่อประกาศเกียรติคุณและยกย่องบุคคลที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตทั้งชีวิตส่วนตัวชีวิตการทำงานและการอุทิศตนทำกิจกรรมเพื่อประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติในด้านต่างๆโดยทางมูลนิธิจะบรรจุชื่อเข้าสู่ทำเนียบเกียรติยศของมูลนิธิเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีสืบต่อไปนะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเล่าอนาคตเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณมติพลตั้งมติธรรมนะครับนักวิชาการดาราศาสตร์สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเรื่องของการพบ CO2 บนดวงจันทร์ยูโรปานะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณมติพลครับ
สวัสดีครับ
ครับผมอ่านแล้วผมออกจะไม่ค่อยจะไม่สันทัดเลยคำว่ากล้องเจมส์เว็บ คืออะไรฮะ
ครับกล้องเจมส์เว็บนะครับเป็นกล้องโทรทัศน์อวกาศตัวใหม่
ครับ
ล่าสุดนะครับที่ส่งไปแทนฮับเบิลนะครับหลังจากพยายามสร้างมาเป็น10 กว่าปีนะครับ
อ๋อฮับเบิลคุ้นๆแล้ว
ส่งไปนะครับอันกล้องที่ออกไปอยู่ไกลมากนะครับไกลไกลกว่าวงโคจรของดวงจันทร์อีกนะครับ
ครับ
ก็ไปอยู่ในตำแหน่งเขาเรียกว่า L2 นะครับก็คือL2
L2 ครับ
นะครับมันอยู่มันจะโคจรไปพูดง่ายๆมันโคจรรอบดวงอาทิตย์ไปพร้อมๆกับโลกนะฮะแล้วมันก็จะโลกดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เนี่ยมันจะหันหลังให้มันเสมอ
ฮะ
เพื่อที่ว่าแสงจากวัตถุพวกนี้จะได้ไม่บังมันนะครับแล้วมันก็เป็นกล้องที่ใหญ่มากนะครับ Hubble ยังมีขนาดแค่ Hubble กล้อง Hubble นี่ขนาดเท่าขนาด 2.4 เมตรนะครับขนาดหน้ากล้องเท่ากับหอดูดาวแห่งชาติของเราเลยแต่อยู่บนอวกาศแต่เจมส์เว็บนี่ใหญ่กว่านั้นอีกมากนะครับมันต้องออกไปกางออกมาพับแล้วก็เป็นกล้องอินฟราเรดที่ดีที่สุดนะครับที่เรามีณตอนนี้
โอ้ อ๋อครับครับ ณวันนี้
นะครับ
<laughs> ครับก็คุณสมบัติเขาเป็นยังไงบ้างฮะ
คุณสมบัติกล้องเป็นกล้องที่ใหญ่ เป็นกล้องโทรทัศน์อวกาศที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เราเคยสร้างมานะครับเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่ที่สุดนะครับเท่าที่เรามีอยู่ปัจจุบันนะครับแล้วก็ มันสามารถเห็นได้ในช่วงอินฟราเรดนั่นก็สามารถสังเกตเห็นอะไรหลายๆอย่างได้นะครับโดยซึ่ง
อืม
ออกแบบมาได้สังเกตเห็นทุกอย่างที่สามารถดูได้นะครับแต่ว่ามันส่องมันไม่ได้ทำงานแค่ในช่วงคลื่นที่ตามองเห็นอย่างเดียวมันไกลไปถึงอินฟราเรดก็สามารถทำให้สามารถศึกษาเห็นรายละเอียดกาแล็กซี่ที่ไกลที่สุดเท่าที่เราเคยเห็นได้หรือแม้กระทั่งจะสามารถศึกษาสเปกตรัมเพื่อวิเคราะห์องค์ประกอบ
ครับ ครับ
ของที่เรายังไปไม่ถึงนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในความสามารถหลายๆอย่างของกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บนะครับ
อืมครับ
เราน่าจะได้ยินชื่อกล้องในเจมส์เว็บไปอีกเป็น10 ปีเลยจนกว่านะเชื้อเพลิงจะหมดนะอีกประมาณ10 ปี
อ่าฮะทีนี้
นะครับต้องมีอะไรค้นพบใหม่ๆอีกแน่นอนนะทุกวันนี้ยังไม่มีแผนอันถัดไปที่จะมาแทนเจมส์เว็บเร็วๆนี้นะครับ
ใช่ ครับแล้วเขาจับได้ไหมกระทั่ง CO2 เลยนะฮะ
อะไรนะครับ
เขาจับ CO2 ได้เลยฮะ
อ๋อ CO2 นะครับก็คือคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองนะครับแบบเดียวกับที่เราหายใจออกมา
อ่า
นะครับก๊าซเดียวกับที่เนี่ยที่เราทุกคนทุกวันทุกคนนี้ที่กำลังฟังอยู่นะกำลังหายใจออกมานะกำลังหายใจเอา
ครับ ครับ
CO2 คาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับ ทีนี้เขาก็ตรวจจับได้นะครับอย่างที่บอกว่ากล้องมันเห็นในช่วงอินฟราเรดเนี่ยซึ่งก็เราสามารถศึกษาสเปกตรัมได้นะครับแล้วเราสามารถศึกษาในช่วงแถบความยาวคลื่นที่เป็นคลื่นในการแผ่รังสีออกมาของคาร์บอนไดออกไซด์นะครับถ้าเราหาอย่างนี้เราก็จะระบุได้ว่า ตรงไหนของที่เราสังเกตมีคาร์บอนไดออกไซด์บ้าง
ครับ
นะครับซึ่งเขาส่องไปที่ดวงจันทร์ดวงหนึ่งนะของดาวพฤหัสซึ่งยูโรปาแล้วเขาก็จึงเจอว่ามันมีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ นะครับ
ครับ แล้วไงต่อครับเชิญฮะ
ซึ่งอย่างที่ผมบอกไว้เมื่อกี้เนี่ยว่าคาร์บอนไดออกไซด์มันคือก๊าซที่เราหายใจออกมานะครับ ซึ่ง มันก็ แหล่งกำเนิดหนึ่งที่ผลิตคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือสิ่งมีชีวิตนั่นเอง นะครับก็เลยทำให้อันนี้เป็นอะไรอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับแน่นอนว่ามันไม่ใช่แหล่งเดียวที่กำเนิดได้มีกระบวนการอื่นเช่นเดียวกัน
ฮะ
ที่ผลิตคาร์บอนไดออกไซด์เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ได้หมายความว่าเรายืนยันว่าเจอสิ่งมีชีวิตหายใจออกมาที่ยูโรปานะครับไม่ได้อย่างนั้นแต่มันมีกระบวนการอื่นแต่ในขณะเดียวกัน
อืม
นะครับคาร์บอนไดออกไซด์ก็มันเป็นแน่นอนว่าสิ่งเป็นอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างมากกับสิ่งมีชีวิตนะครับแล้วก็
ครับ
อย่างน้อยๆถ้าเราพบว่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันก็ คือมันก็มีความเป็นไปได้นะมากกว่าไม่มีแน่นอนนะครับมันทำให้ความน่าสนใจยูโรปาเนี่ยจริงๆเรายังไม่ได้พูดเรื่องยูโรปานะครับต้องย้อนกลับมานิดนึงนะครับ
ครับครับ ได้ฮะ
ยูโรปาเป็นดวงจันทร์ดวงหนึ่งของดาวพฤหัสนะเป็นดวงจันทร์ดวงนึงเขาเรียกว่าหนึ่งในดวงจันทร์กาลิเลโอ4ดวงเป็นดวงจันทร์ที่ดาวกาลิเลโอค้นพบตั้งแต่ตอนแรกนะครับเห็นดวงจันทร์4ดวงนั่นเป็นไง
ครับ
Galilean Moon ของดาวพฤหัสนะครับแต่เราพอเข้าเขาเคยโฉบเข้าไปใกล้ๆเนี่ยเราพบว่ามันเป็นดวงจันทร์ที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่า
อืม
พื้นผิวดวงจันทร์เนี้ยมันเหมือนมันเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะครับเป็นน้ำแข็งเต็มไปหมดเป็นดาวที่เป็นพื้นผิวมีแต่น้ำแข็งแต่น้ำแข็งมันมีรอยแตกอยู่ครับ
ครับ
มันมีรอยแตกเต็มไปหมดเลย นะครับ ซึ่งถ้ามันน้ำแข็งมันมีรอยแตกได้ หรือว่ามันเป็นไปได้ว่าข้างใต้มันมีอะไรเคลื่อนที่อยู่หรือเปล่า นะครับเปรียบเทียบก็เหมือนกับโลกของเราเรื่องของเราก็มีแผ่นเปลือกโลกที่มันเลื่อนได้ใช่ไหมมันก็มีรอยแยกของเปลือกโลกใช่ไหมครับบางทีตรงที่มีรอยแยกเนี่ยก็จะมีภูเขาไฟใช่ไหมดันเอา
อ๋อ ใช่ฮะใช่ฮะ
ลาวาร้อนออกมาใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็เคยค้นพบว่านะครับดวงจันทร์ดวงอื่นๆเนี่ยในระบบสุริยะที่มันมีน้ำแข็งมีรอยแตกอย่างเงี้ยนะครับบางทีมันก็มี แต่ว่ามันเนื่องจากมันเป็นน้ำแข็งนะแทนที่บนโลกเราเป็นหินใช่ไหมหินมีรอยแตกเพราะว่าข้างใต้มีหินที่หลอมเหลวก็พ่นออกมาเป็นลาวาใช่ไหมครับแต่นี้มันเป็นน้ำแข็งหมดทั้งอันมันมีรอยแตกมันก็อาจจะมีน้ำแข็งหลอมเหลวที่อยู่ข้างในแล้วพ่นออกมาเหมือนกันไหม
อืม
นะครับเขาเรียกว่าภูเขาไฟน้ำแข็งน้ำไอซ์ volcano นะครับ แต่ถ้ามันมีอย่างนั้น
ไอซ์ volcano เหรอฮะ
นะครับมันก็เหมือนภูเขาไฟแหละที่เราที่พ่นออกมาแทนที่จะเป็น
แต่มันเย็น
แทนที่พ่นออกมามันเป็นน้ำแข็งแทนไงมันไม่ได้เป็นพ่นออกมาเป็นลาวาใช่ไหมครับ
อ๋อ
ซึ่งถ้ามันมี ice volcano มันมี geyser มีน้ำพุร้อนนะครับพุ่งออกมาก็แสดงว่าข้างใต้พื้นผิวนี้ มีมหาสมุทรอยู่
อืม
นะครับซึ่งถ้ามันมีมหาสมุทรอยู่จะเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากทุกวันนี้เรามีหลักฐานที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับยังไม่สมบูรณ์แบบ 100% แต่ค่อนข้างชัดเจนว่ายูโรปาข้างใต้น่าจะมีน้ำเป็นของเหลวอยู่น่าจะมีมหาสมุทรอยู่
ครับ
นะครับเพราะว่ามันมีรอยแตกมีอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นการที่ โอ้ขอโทษครับ
ครับครับครับ
การที่เราค้นพบ คาร์บอนไดออกไซด์นะครับจากดาวเคราะห์ที่อาจจะมีมหาสมุทรอยู่เนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากนะครับ
อืม อืม
ว่ากันว่าในระบบสุริยะนี่นะครับดาวยูโรปาเนี่ย น่าจะเป็นสถานที่ที่ถัดจากโลกที่น่าจะมีสิ่งมีชีวิตมากที่สุดแล้ว
ครับ
นะครับเพราะอุณหภูมิแล้วสภาพหลายอย่างมันเอื้อเฟื้อมากนะครับ เราครั้งหนึ่งเราตั้งแต่เรารู้มาสักพักนึงแล้วว่ายูโรปาน่าจะมีมหาสมุทรอยู่ข้างใต้พื้นผิวนะครับแต่ว่า เราก็ไม่แน่ใจว่าถ้ามีมหาสมุทรมันจะเพียงพอไหมเพราะว่ามันไม่มีแสงแดดตกลงไปถึงมันมีน้ำแข็งปกคลุมอยู่นะครับแต่พอเราดำน้ำลงไปที่ก้นทะเลลึกของโลกเนี่ยเราก็พบว่าแม้กระทั่งก้นทะเลที่ลึกมากๆที่ไม่มีแสงแดดส่องออกมาเนี่ยบางทีมันก็มีภูเขาไฟผุดออกมาแล้วมันก็ตรงภูเขาไฟนั้นปรากฏว่ามีสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดมากที่มีระบบนิเวศที่ไม่เหมือนกับสิ่งมีชีวิตอื่นบนโลกของเราเลยนะครับที่มันกินแทนที่มันจะสังเคราะห์ด้วยแสงมันสังเคราะห์จากเคมีที่ปล่อยออกมาจากเนี่ยพวกนี้เขาเรียกว่า black smoker นะที่เราพบในใต้ทะเล ทันทีที่เราพบ ไอ้สิ่งเหล่านี้นะครับสิ่งมีชีวิต ที่แทบจะเหมือนเอเลี่ยนเลยก็ว่าได้นะครับอยู่บนโลกเราเองเนี่ย มันก็เลยทำให้เราสงสัยว่าแล้วถ้ายูโรป้ามีมหาสมุทรมีน้ำพุร้อนมีภูเขาไฟอะไรอย่างนี้ออกมา มันอาจจะมีสิ่งมีชีวิตที่เป็นเอเลี่ยนจริงๆ
อืม
อยู่ได้หรือไม่นะครับและนี่เราพบคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาซึ่งอย่างที่บอกเป็นหนึ่งในก๊าซที่สิ่งมีชีวิตหายใจออกมานะครับมันก็ยิ่งทำให้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเข้าไปใหญ่นะครับ
โอ้โหนี่ฟังเพลินเลยนะฮะเนี่ย <laughs> จินตนาการตามไปด้วย
ผมพูดยาวเลยพูด
คือมันเป็นเรื่องที่ดีมากทำอย่างน้อยทำให้เราเนื่องจากว่าเราอาจจะใช้คำว่าดูภาพยนตร์หรือสารคดีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพอจะนึกภาพถึงภายใต้มหาสมุทรที่ลึกของประเทศไอของโลกใบนี้ได้ซึ่งลักษณะเท่าที่ฟังดูแล้วเนี่ย
ครับผม ครับ ใช่ครับ
มันอาจจะไม่เหมือนของโลกเราเป๊ะถูกไหมฮะแต่มันอาจจะมีอะไรที่แบบคล้ายๆกับอะไรอะของเรานี่มีความร้อนอยู่ข้างบนแต่ของเขานี่มีความเย็นอยู่ข้างบนอะไรทำนองเนี้ย มันต้องคิดกลับไปด้วยป่ะฮะตรงนี้
ครับแต่ของเราก็มีความร้อนจากข้างใต้เหมือนกันนะครับ
ใช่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 
ของเราข้างใต้ก็มีความร้อนแล้วซึ่งเรารู้ว่าภายในดวงจันทร์ของดาวพฤหัสหลายๆดวงเนี่ยมันจะมีความร้อนอยู่เพราะว่า มันจะมีแรงเหมือนกับแรงไทดอลแรงให้ไม่เกิดน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยมันอาจจะบีบอัดดาวจันทร์พวกนี้ทำให้แกนกลางร้อนมากๆนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า กับ
นึกภาพเหมือนกับ ตอนเด็กเล่นดินน้ำมันอย่างครับก่อนที่เราจะเอาดินน้ำมันมาปั้นได้เราต้องนวดก่อนใช่ไหมบีบอัดบีบบีบไปด้านนู้นด้านนี้มันก็จะอุ่นขึ้นนิดนึงใช่ไหมแล้วมันก็จะยิ่งถ้าวันไหนหนาวๆอย่างเงี้ยเราต้องยิ่งนวดเยอะให้มันอุ่นๆมันถึงจะขยับได้ครับ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
นั่นเรารู้ว่ามีกระบวนการเหล่านี้อยู่ดวงดาว แรงโน้มถ่วงของดาวพฤหัสมันพยายามบีบอัดดวงจันทร์พวกนี้อยู่ตลอดเวลาเพราะเราก็เชื่อว่าข้างในมันน่าจะร้อนนะครับเราเคยพบ หลักฐานบนดวงจันทร์ดวงอื่นที่มีเหมือนกับน้ำพุร้อนเนี่ยพุ่งออกมาแล้วนะครับอย่างในดวงจันทร์ของดาวเสาร์นะครับเอนเซลาดัสนะครับพุ่งออกมาแล้วก็พบว่าน้ำแข็งส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นส่วนที่มันเติมเข้าไปในวงแหวนของดาวเสาร์นะครับทีนี้ดวงจันทร์ยูโรป้าก็มีการพยายามจะหาเหมือนกันว่ามันมีน้ำพุไหม
ฮะ ครับ
นะครับ กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลเคยเจอหลักฐานที่เหมือนว่ามันจะมีแต่ก็ยังไม่สมบูรณ์แบบหลักฐานก็ยังไม่ชัดนะครับ
ฮะ
ส่วนหนึ่งของการศึกษานี้คือเขาพยายามจะหาว่ามันมีน้ำพุพุ่งออกมาไหมนะครับซึ่ง <coughs> มันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายว่าเขาไม่เจอนะครับ
อืม
แต่การที่ไม่เจอไม่ได้หมายความมันมีอาจจะเป็นแค่ว่าตอนที่ดูอยู่ตอนนั้นไม่เห็นก็ได้นะครับมันอาจจะมีย่านหนึ่งหรือมันอาจจะช่วงนั้นมันไม่ได้พุ่งออกมาอะไรเป็นต้นนะครับ
อืม
แต่ว่าสิ่งที่เขาเจอแทนก็คือเขาเจอว่ามันมีคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับแล้วมันไม่ใช่คาร์บอนไดออกไซด์เฉยๆด้วยนะครับเขาเจอว่ามันเป็น
ครับ
วันคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยถูกปลดปล่อยออกมาโดยกระบวนการใหม่ๆนะครับมันไม่ใช่ซึ่งอย่างน้อยมันก็บอกว่าดาวดวงนี้ไม่ได้ตายแล้วนะครับมันมีกระบวน ไม่ได้ตายแล้วในทางธรณีวิทยานะมันมีอะไรสักอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่ใต้พื้นผิวตลอดเวลานะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคาร์บอนไดออกไซด์การเปลี่ยนแปลงพื้นผิวความร้อนข้างใต้อะไรที่ปล่อยออกมานะมันเป็นล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่มันเรียกว่าเป็นข่าวดีเหมือนกันในของความเป็นไปได้ที่จะมีสิ่งมีชีวิตบนดาวดวงอื่น
กำลังจะเกิดใหม่ด้วยซ้ำไป ฮะ ครับ
นะครับ แต่ก็ทั้งนี้นั้นก็ต้องย้ำให้ชัดตรงๆว่าไม่ได้หมายความว่าเราเจอแล้วว่ามันมีนะครับเราแค่บอกว่ามันหลายๆอย่างมันสอดคล้องมันทำให้ยิ่งมีความเรารู้อยู่แล้วมันมีความเป็นไปได้ที่ดาวดวงนี้จะมีสิ่งมีชีวิต
ครับ ฮะ
แต่ข่าวเหล่านี้มันยิ่งทำให้ความเป็นได้ยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับอย่างนั้นละกัน
อืม เอาแล้วอย่างนี้เราจะต่อยอดยังไงต่อฮะเนี่ย
ต่อยอดยังไงใช่ไหมครับเราต้องไปดูครับ นะครับเราต้องส่งยานไปสำรวจซึ่งบังเอิญว่าเรามีอยู่แล้วนะครับเขากำลังนาซากำลังจะส่งสำรวจไปนะครับชื่อว่า
โอ้โห เอามีอยู่แล้วนะฮะ
Europa Clipper
ครับ
เป็นโครงการ Europa Clipper นะครับจะส่งออกไปปี 2024 นะครับประมาณ ตุลาวันที่ 6 ตุลาคม 2024 นะครับจะส่งออกไปแล้วก็ใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งหลายเดือนนะกว่าจะไปถึงนะครับดาวพฤหัสอาจจะไม่แน่ใจไม่ได้นานแค่ไหนอาจจะเป็นปีก็ได้นะครับ
อืม ครับครับ
ค่อยๆเดินทางไปกว่าจะไปถึงแล้วก็ถึงนะครับเราก็จะ โชว์ผ่านนะครับแล้วใครอยากจะเอาชื่อตัวเองใส่ลงไปบนดาวก็ได้ด้วยนะครับเขามีโครงการให้คนเอาบันทึกชื่อของตัวเอง ลงไปบนยานอวกาศด้วยที่จะส่งไปยูโรป้าเนี่ยนะครับ
อืม ครับครับแหมน่าสนใจเอาเป็นว่า
ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับได้ยินครับผมกำลังฟังอยู่คือกำลังหลับตานึกภาพแต่ว่าเหมือนกับเป็นการ
ฮัลโหลครับ
ได้ยินไหมคุณมติพลนะ
อ๋อ
ได้ยินไหมฮะได้ยินไหมฮะ
ได้ยินแล้วครับโทษครับสัญญาณไม่ค่อยดีครับ
ครับได้ยินนะครับได้ยินนะครับชัดเจนนะครับ
ตอนนี้ได้ยินแล้วครับ
ครับ
ครับผม
คือกำลังนึกภาพตามอย่างนี้ว่า ถ้าสมมุติว่าเราเจอไอ้ตัวนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับสิ่งที่เราคุยกันทั้งหมดเนี่ยแล้วก็อนาคตข้างหน้ามันอาจจะมีอะไรขยับหรือว่าส่งสัญญาณมามากกว่านี้ก็เป็นไปได้ใช่ไหมฮะหรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้ไหม
ถ้ายูโรป้ามีสิ่งมีชีวิตนะครับเราคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิต
ถ้ามี
อาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตง่ายๆซะมากกว่าอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตแบบเป็นต้นกำเนิดสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวหรือว่าแบคทีเรียอะไรอย่างนี้หรืออาจจะไม่เหมือนกับสิ่งมีชีวิตบนโลกเราที่เรารู้จักเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเราเชื่อว่าน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีต้นกำเนิดที่แตกต่างกันอย่างมากกับบนโลกของเรานะครับ
ครับ ครับ ครับ
มันอาจจะมีสิ่งที่เราดูแล้วเราไม่รู้สึกเลยทำเป็นสิ่งมีชีวิตเพราะฉะนั้น อย่างไรก็ตามเราไม่คิดว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้น่าจะมี อารยธรรมหรือพยายามจะติดต่อสื่อสารกับเรา
อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าถ้าลองนึกภาพว่า เนี่ยละแวกเพื่อนบ้านเราเนี่ยดวงจันทร์ของดาวเคราะห์ในระบบสุริยะเราก็มีสิ่งมีชีวิตเหมือนกัน
ครับ
นะครับความเป็นไปได้ที่จักรวาลนี้ก็มีสิ่งมีชีวิตอื่นอีกแล้วก็จะมีบางส่วนที่มันฉลาดเพียงพอพัฒนาเพียงพอที่จะสามารถคุยกับเราได้ก็น่าจะยิ่งดีขึ้นไปอีกนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากทีเดียวครับผมว่าลำพังการที่แค่รู้ว่านะครับ
อืม
โลกของเราไม่ใช่ที่เดียวในจักรวาลนี้ที่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้
ฮะ
นะครับผมว่ามันทำให้เรามองอะไรต่างๆเปลี่ยนไปอีกเยอะเลย
ครับ
นะครับอันนี้ก็น่าผมว่าน่าตื่นเต้นมากแล้ว
นั่นดีครับเพียงแต่ว่านิยามของคำว่าสิ่งมีชีวิตเราอย่าไปเอาว่าต้องหมายถึงคนหมายถึงสัตว์อะไรพวกนี้แต่อาจจะเป็นเซลล์เดียวก็ได้ใช่ไหมฮะอืม
นะครับ เราอาจจะต้องนิยามใหม่หมดเลยก็ได้ซ้ำนะครับเราอาจจะเจอสิ่งที่แบบว่า ถ้าคนทั่วไปก็อาจจะไม่เรียกว่ามีชีวิตแต่พอดูบางอย่างแล้วเฮ้ยมันอาจจะมีชีวิตมันน่าจะเรียกมีชีวิตก็ได้นะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ อืมซึ่งเขาอาจจะ
มองไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ไหมฮะอาจจะเหมาะกับลักษณะของเขาเหมือนกับที่สักครู่คุณมติพลยกตัวอย่างว่ากรณีของสัตว์ที่มันอยู่ใต้ทะเลลึกเนี่ย
นะครับ ครับผม
เราก็ไม่เคยเจอแล้วหน้าตามันก็ประหลาดๆแต่มันสามารถใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นได้มีทั้งความร้อนความเย็นความมืดอะไรก็ว่าไปแล้วแต่
ใช่ครับ ใช่เพราะกระทั่งบนโลกเราเลยยังเจอว่ายังมีสิ่งมีชีวิตที่หน้าตาไม่เหมือนกับที่เราคุ้นเคยเลยแต่ถ้ามันมีอะไรที่มันอยู่บนดาวดวงอื่นจริงๆที่มันมีต้นกำเนิดวิวัฒนาการไม่เหมือนโลกเรามันจะยิ่งต่างประหลาดไปแค่ไหนนะครับก็น่าสนใจ
ครับ อืม อืม ท้าทายท้าทาย
ซึ่งส่วนหนึ่งก็เนี่ยดาวเทียมยูโรปาคลิปเปอร์นะครับอาจจะช่วยบอกเราได้
กับ
นะครับอันนี้ก็เป็นดาวเทียมน่าสนใจนะครับคือจะส่งไปอันนี้ไม่ใช่ lander นะครับ
ฮะ
เรายังไม่ได้ลงไปเรายังไม่ลงไปจอดนะครับก็ มีการวางแผนเหมือนกันว่าอีกหน่อยอาจจะต้องส่งยานลงไปจอดแล้วอาจจะต้องหาอะไรละลายน้ำแข็งทะลุลงไปเพื่อเป็นเรือดำน้ำอะไรอย่างเงี้ยไปดำดูมหาสมุทรว่ามันมีอะไรอยู่นะครับแต่อันนั้นคงอีกต้องสักพักหนึ่งอันดับแรกเราลองไปโฉบดูก่อนนะครับยูโรปาคลิปเปอร์ก็จะไปโฉบใกล้ๆพื้นผิวนะครับทั้งนี้มันตอนแรกเขาวางแผนว่าอยากจะไปโคจรรอบยูโรปาเลยครับเพราะนี่เขาส่งไปนะชื่อก็บอกยูโรปาคลิปเปอร์นะไปเพื่อไปสังเกตยูโรปานะครับแต่ว่าปรากฏว่า
อืม โฉบดูก่อน กับ
ใกล้ดาวพฤหัสเนี่ยมันจะมีสนามแม่เหล็กของมันจะทำให้มันมีรังสีอะไรเยอะมากจน
ครับ
ยานอวกาศจะอยู่รอดไม่ได้
อืม
นะครับอยู่ได้ไม่นานเขาก็เลยงั้นเราก็แค่โฉบผ่านแล้วกันเราก็แค่โคจรรอบดวงจันทร์ดาวพฤหัสไปแล้ว
อ๋อ
เราสักทุกๆ 30-40 วันก็โฉบเข้ามาใกล้ๆยูโรปาสักทีหนึ่งนะครับแล้วเราก็ค่อยๆถ่ายมาได้
ครับ
นะครับ
จนกว่าจะมั่นใจว่าปลอดภัย
แล้วก็จะทำให้เรารู้อะไรมากขึ้นแน่นอนครับแน่นอนครับ
อืม ได้ครับได้ครับ อ่ะเอาละครับเดี๋ยวโอกาสหน้ารบกวนใหม่นะครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณครับ
ครับ ครับผม
ครับสวัสดีครับคุณมติพลตั้งมติธรรมนะครับซึ่งเป็น นักวิชาการดาราศาสตร์สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะครับก็พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเรื่องของกล้องเจมส์เว็บกล้องตัวใหม่นะครับซึ่ง ได้ไป สำรวจบนดวงจันทร์ยูโรปาส่องดีกว่าใช้คำว่าส่องดีกว่านะฮะแล้วก็ไปเจอ ออกซิเจนเข้าไปเจอ CO2 คาร์บอนไดออกไซด์นะครับซึ่งทำให้เชื่อว่าอาจจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ที่นั่นก็ได้ยังอาจจะอยู่นะครับยังไม่ 100% เอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าอนาคตครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้ ถามคุณผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ10เดือนซึ่งจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.80 ต่อปีนะครับ การเปิดบัญชีต้องเปิดขั้นต่ำจำนวน 10,000 บาทคำถามคือถ้าจะฝากเพิ่มเนี่ยต้องฝากเพิ่มครั้งละเท่าไหร่คำตอบคือครั้งละ 1,000 บาทขึ้นไป นะครับส่วนใครจะเป็นผู้โชคดีอย่างไรเดี๋ยววันจันทร์หน้าครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมในรายการเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกน้ำใจที่ทำให้ชีวิตพวกเราดีขึ้น แค่เปิดบัญชีเงินฝากปันน้ำใจ ดอกเบี้ยสูง 1.20%คุณรับดอกเบี้ยเต็มไม่เสียภาษี 1%และปันน้ำใจไปช่วยเหลือสังคม 0.20%ช่วยสร้างคุณภาพชีวิตพวกเราให้ดีขึ้น